สวัสดีครับมาเจอกันนะครับกับ ST วันนี้ ST อยากจะรีวิวอะไรครับ
จะรีวิวปืน
ปืนเป็นยังไงลูก มันเป็นปืนสีเขียวนะครับในเซ็ต100 บาทเมื่อกี้นะครับตอนนี้เราจะต้องแกะด้วยกันนะครับปืน สำหรับอุปกรณ์ปืนนะครับควรจะอยู่ภายใต้การดูแลของ ผู้ปกครองเสมอนะครับ นี่เขาก็บอกไว้เลยสำหรับเด็ก3 ขวบขึ้นไปควรมีผู้ใหญ่ดูแลและอธิบายวิธีเล่นวิธีใช้ให้เหมาะสมแกะเลย RST ดึงขึ้นหน่อยครับ นี่คือปืนละไหนลองดูซิว่ามันกดถ้าเราจะกดเราต้องเอาห่างๆตัวกันนะเราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรเด้งออกมาหรือเปล่า กดยังไม่ออกเพราะเรายังไม่มีอาวุธนะฮะ
อาวุธอะไร
แล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นอาวุธที่เราจะใช้ยิงและนี่ก็คือ2อย่างนะครับ ก็คือเป็นกระสุนนั่นแหละฮะเป็นรูป การ์ตูนโอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ใส่ก่อน นี่เราก็จะกดใส่เข้าไปในนี้นะช่องนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้ไม่ต้องเอาออกลูกไม่ต้องเอาออกหลุดแล้วหลุดแล้วเห็นไหม ST ไม่ต้องเอาออกนะแล้วก็กดตรงนี้ครับกดลงไป แต่เราไม่ต้องเอากระดาษออกนะครับเราเอาอันนี้ใส่ไว้อย่างนี้เลย เอามือออกแป๊บนึง กดสิ มันก็จะล่อนไปเป็น ตัวล่อนแบบนี้นะครับแต่อันนี้ ST จับนิดเดียวก็หลุดแล้วเพราะว่ากาวอาจจะเสื่อมสภาพแล้วนะครับดังนั้นเราต้องดูแบบเดิมว่าเขาติดมายังไงนะฮะเราก็จะติดไว้แบบนี้ ก็จะขอเสนอการซ่อมของเล่นเบาๆแล้วกัน การซ่อมของเล่นนะครับหลายอย่างบางครั้งเวลาเราเจอมันพังแล้วเราก็ไม่อยากจะใช้แล้วเนาะไปใช้กาวแหละอะไรก็ได้นะครับแต่ขอให้เป็นยี่ห้อ ที่มันจะสามารถอยู่ทนนิดนึงนะครับผม โอเค เราติดไว้นะครับแบบเดิมรอยเดิมเลยแล้วก็ จะเอาไว้ให้แห้งก่อนนะครับเราสามารถเล่นได้อีกนะครับผมโอเคนะครับ
ล่อนไปถึง
นี่
ล่อนหมู ล่อนชนหมู
แล้วพบกันใหม่นะครับเห็นแล้วเนาะว่าของเล่นเป็นยังไงนะครับสวัสดีครับ